สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนกลับมาพบกันในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นนะคะ ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็น ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปค่ะ ไม่เหมาะเนาะเดี๋ยวไปเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกัน เรื่องราวสลับกันได้ค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยใครอยาก ดูดวงส่วนตัวเป็นเรื่องราวของคุณเป็นคำถามของคุณแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ให้ ID Line ไว้แล้ว แล้วก็ ใครที่อยากเรียนอ่านไพ่แอดไลน์มาได้ค่ะ ครูรับสอนอ่านไพ่นะคะ รับสอนตัวต่อตัวไม่ต้องเดินทางมาสอนแบบออนไลน์ค่ะ แล้วก็ราคาค่าครูหรือว่ารายละเอียดการดูดวงอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปดูได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นในอดีตที่ผ่านมา พวกคุณเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะอัศวินถือไม้นะคะอัศวินถือไม้เรื่องร้อนความรุนแรงอารมณ์ ใช้อารมณ์บางมันเหมือนมีคนที่ใช้อารมณ์อีกคนหนึ่งนะไพ่ The Star The Star แปลว่าชาวราศีกุมภ์ก็ได้นะคะคนที่ เกิดราศีกุมภ์นะอันนี้คลิปนี้เป็นโดยรวมนะ คุณจะดูแบบลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้หมดเลย จะเป็นแบ่งแบบไทยแบ่งแบบตะวันตกก็ดูได้นะคะ ชาวราศีเมถุนก็ถ้าแบ่งแบบไทยช่องนี้แบ่งแบบไทยก็วันที่ 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมผู้ที่เกิดระหว่างช่วงนี้เนาะ ทีนี้นะคะไพ่บอกว่ามันเหมือนมีคนที่ อารมณ์ร้อนเอาแต่อารมณ์ตัวเองพูดแรงใช้อารมณ์แรงเหมือนหงุดหงิดง่ายหงุดหงิดใส่คู่หงุดหงิดใส่คนที่รักอีกคนนึงพยายามปรับ พยายามค่อยๆปรับทุกอย่างแล้วก็หวังว่ามันจะดีขึ้นนะคะ หวังว่ามันจะดีขึ้นเนาะ ก็พยายามโฟกัสที่แบบ เรื่องงานนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานก็ได้นะคะแล้วก็พยายามที่จะหันหน้าไปทำสิ่งอื่นเพื่อจะให้ปัญหาของความรุนแรงมันไม่เกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยปัญหามันเกิดขึ้นแล้วไงแต่ว่า ใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะใช้ความอดทนอดกลั้นกับความสัมพันธ์นี้มาค่อนข้างยาวนะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างอดทนเก่งกับการอดทนจริงๆแต่มันด้วยความเป็นความสัมพันธ์นะเนาะมันมีควีนถ้วยขึ้นมาคนหนึ่ง ไพ่ใบหนึ่งเป็นควีนไม้ก็คือแก่งอดทนนะฮะ เข้าใจกับปัญหาแล้วก็พยายามปรับแต่ด้วยความ มันเป็นความรักอะเนาะมีควีนถ้วยขึ้นมามันก็มีความอ่อนไหวมันก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจมันก็มีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า ทำไมเราต้องมาแบกรับอารมณ์แบบนี้นะคะบางคนเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะบางคนถึงยังไม่เป็นครอบครัวมันก็มีสายสัมพันธ์ความผูกพันค่อนข้างเยอะนะบางคนเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นความน้อยใจนะความสัมพันธ์นี้นะคะมีคนบางคนเดินหายออกไปจากความสัมพันธ์ห่างออกไปนะความสัมพันธ์นี้อาจเป็นความสัมพันธ์ที่มาหายหายกันด้วยนะคะ เนาะขอขยาย6ไม้หน่อยค่ะ คือ หายกลับหายกลับกลับไปกลับมาอยู่เงี้ยค่ะเนาะเราก็ต้องใช้ความอดทนกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงนะคะ คิดว่าในความรู้สึกคิดว่ามันจะผ่านไปได้สู้แล้วมันผ่านมาได้แต่ว่ายิ่งสู้ทำไมยิ่งท้อยิ่งสู้กับความสัมพันธ์นี้มันยิ่งเหนื่อยมากๆเลยนะคะอ่ะมาดูหน่อยค่ะชาวราศีเมถุนพลังงานของคุณ5ใบนะคะพลังงานของคุณ5ใบประจำวันที่1ถึง15 เมษายน 2567 นะครูก็หายไปนานเนาะกลับมาเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะเป็นคนที่แบบค่อนข้างโรคส่วนตัวสูงอ่ะเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็หายมานะช่วงนี้ก็พยายามจะมาทำงานแล้วนะคะไปเที่ยวมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอเคใครที่รออยู่ก็ขออภัยกับการรอคอยด้วยนะคะมาดูกันค่ะ ขอพลังงานให้กับคุณนะฮะชาวราศีเมถุน5ใบและคู่กรณี5ใบ10เหรียญค่ะนะ2ถ้วย3ไม้ The Magician แล้วก็ King ถือถ้วยคู่กรณีค่ะ The Lover ความสัมพันธ์นี้อาจไม่ใช่พวกคุณสองคนนะฮะ ควีนถ้วย The Sun อาจมีคนอายุน้อยมาเกี่ยวอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะฮะที่มีอายุน้อยนะฮะหรือว่าการเริ่มทำอะไรใหม่ๆของใครบางคนมี ชาวราศีกันหรือคนเกิดวันพุธเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะชาวราศีเมถุนเองนะคะไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ พลังงาน เมื่อกี้ควีนถ้วยควีนถ้วยมาอีกแล้วคิงถ้วยมาก็มีธาตุน้ำนะคะเด่นในเรื่องของธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะเป็นใครก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครไพ่บอกว่าอะไรไพ่บอกว่า10เหรียญช่วงนี้นะฮะตัวคุณเป็น10เหรียญค่ะ1ถึง15พฤศจิกาคุณเหมือนจะพยายามมันเป็นพลังงานของการเติมเต็มของคำว่าครอบครัวความรักหรือธุรกิจคุณอาจจะไปโฟกัสที่ธุรกิจคุณอาจจะไปโฟกัสที่งานก็ได้เพราะว่าขยายออกมาเป็น8ไม้นะคุณอาจจะพยายามไปสื่อสารแต่ความคิดของคุณนะสื่อสารในเรื่องอะไรเรื่องของการงานการทำอะไรการดูแลครอบครัวนะต่างๆแต่ว่าในความคิดของคุณน่ะคุณก็ยังโฟกัสที่ความรักค่ะแต่คุณจะรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าความรักของคุณเนี่ยมันไม่เท่ากัน คุณเป็นคนที่ให้คุณเป็นคนที่พยายามพยายามพยายามแต่คุณยังรู้สึกได้อยู่ว่า คนคนนั้นรับอย่างเดียวนะคะรับอย่างเดียวนะคะแล้วก็ ไม่นิ่งไม่ให้อารมณ์ที่ดีไม่ให้อะไรที่ดีตอบกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้ความรักเนี้ยจิตใต้สำนึกคุณบอกว่าถึงแม้มันจะเป็นครอบครัวถึงแม้จะอยู่กันมานานแต่มันกลายเป็นว่าเหมือนบ้านที่มันมีแค่สามเสาความสัมพันธ์มันคลอนแคลนงอนแง่น มันเลยทำให้คุณไปโฟกัสที่เรื่องงานคุณไปโฟกัสที่การเงินหรือการเอาชีวิตรอดในเรื่องของการเป็นอยู่การเงินการงานธุรกิจต่างๆมากกว่านะเพราะถึงแม้ว่า ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้ดีขึ้นคุณก็รู้ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นทั้งที่อดีตคุณแก้ไขมันมาแล้วได้ปรับเปลี่ยนหรือว่าการแก้ไขตัวคุณอาจจะเปลี่ยนอะไรมาพอสมควรจัดการอะไรมาได้พอสมควรเพราะว่าไพ่ The Magician ขึ้นในอดีต The Magician แปลว่าการเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ทำอะไรด้วยการแก้ไขด้วยตัวเองมาแล้วนะคะมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นปาฏิหาริย์หรือเรื่องอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณได้แก้ไขสิ่งนั้นมา ไพ่บอกว่าคุณอาจเกี่ยวข้องนะคะกับคนที่ทำงานด้านครูบาอาจารย์นะคะ ไพ่ฤาษีเนาะครูบาอาจารย์คนที่คอยสั่งคอยสอนคนอื่นคนที่ทำงานเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยหรือคนที่ชอบอยู่ใน safe zone ของตัวเองมีโลกส่วนตัวจะเป็นตัวคุณหรือเขาก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดรอบรู้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับลักษณะนิสัยแบบนี้หรือว่าคนที่คุณเกี่ยวข้องอาจจะเป็นแบบนี้ทีนี้ไพ่บอกว่า แนวโน้มนะคะขอขยายแนวโน้มของคุณค่ะเป็นคิงถือถ้วยนะคะ บอกว่าจริงๆอ่ะคุณจะอยู่เฉยๆค่ะยังมีความรักนะคุณยังมีความรักคุณยังมีความ ต้องการที่จะให้ครอบครัวคุณหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยไปได้ดีคุณยังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังมีข้อดีในความสัมพันธ์แต่ เลือกที่จะโฟกัสที่สิ่งดีๆกับตัวคุณดีกว่าช่วงนี้เด่นเรื่องเงินเด่นเรื่องธุรกิจคุณก็ไปโฟกัสที่ธุรกิจเด่นเรื่องงานคุณก็ไปโฟกัสที่งานมีความรักอยู่ค่ะยังถือไว้นะยังแบบนี้แต่ว่าถือไว้แบบแน่นด้วยนะเพราะว่าเป็นคิงเหรียญเนาะ ถือไว้แบบแน่นแต่ว่าก็ยังไม่ขยับทำอะไรค่ะชาวราศี เมถุนนะคุณก็เหมือนเป็นคนที่แบบอบอุ่นใจดีอะมองจากลักษณะไพ่เนาะแต่ว่า คือจากความคิดและจิตใต้สำนึกมันบอกว่า รู้สึกว่า รักมันไม่เท่ากันนะแล้วบ้านที่มีเนี่ยความสัมพันธ์ที่มี มันคลอนแคลนงอนแง่นเหมือนบ้านที่มีสามเสาอ่ะคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณไปโฟกัสสิ่งนี้แล้วกันในช่วงต้นเดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันอีกทีนะว่าคุณกับเขามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าตอนนี้มา ดูของเขาก่อนนะของเขาว่าเขาเป็นยังไงนะในช่วง 1-15 เมษายน 2567 นี้นะคะเมื่อกี้พูดพศผิดหรือเปล่าเนี่ยก็พศ67แล้วกันนะ เขาเป็น The Lover ตอนนี้เขาแบบ เขามีทางเลือกที่จะทำอะไรนะคะมีทางเลือกที่จะทำอะไรวางตัวนิ่งนะจากการวางตัวของเขาวางตัวนิ่งวางตัวเพิกเฉยวางตัวไม่ขยับทำอะไรรู้สึกค่ะรู้สึกถึงความผิดของตัวเองรู้สึกถึงการกระทำของตัวเองรู้สึก รอบข้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่วางตัวเฉยคนคนนี้อาจจะมีพลังงานของคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ความสุขของเขาคือคนอายุน้อยความใส่ใจตอนนี้โฟกัสที่คนอายุน้อยค่ะทั้งที่อดีตเขาเคยเก็บตัวเงียบเขาเคยอยู่กับตัวเองมากๆทำอะไรแบบเฉยๆนิ่งๆค่อยๆทำไปวันนี้มันเกิด The Lover ขึ้น The Lover ก็เป็นชาว ราศีเมถุนเองนะคะชาวของคุณเองหรือว่า The Lover ยังแปลว่าความสัมพันธ์ที่มันมีทางเลือกเข้ามานะคะเขาอาจจะกำลังเลือกกำลังจะตัดสินใจทำอะไรทั้งที่ว่า นิ่งนี่แหละกำลังคิดกำลังไต่ตองอยู่นะมีคนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขามีนึกถึงคนคนหนึ่งที่กำลังแบบนอยหรือว่าอารมณ์แบบ อ่อนไหวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะอ่อนไหวกับความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้นะคะที่แบบอยากอยู่เงียบๆเพราะว่าไพ่บอกว่าอดีตเขาก็เป็น The Hermit ตอนนี้ก็คือแต่จิตใต้สำนึกเขาอะมันบ่งบอกถึง เขากำลังมีความสุขจะเริ่มอะไรใหม่ๆหวังว่าจะเริ่มอะไรใหม่ๆหรืออีกอย่างหนึ่งก็บอกอย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือเขาอาจจะกำลัง เขาเรียกว่าอะไรมีความสุขจากคนอายุน้อยหรือความสุขจากการเริ่มต้นจะทำอะไรใหม่ๆนะแต่สิ่งที่เขาเป็นก็คือ แนวโน้มค่ะยังแบกรับบางอย่างถ้าปัญหากับคุณเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้อยากจะวางมันลงยังคงอยากจะแบกไว้ถึงแม้ว่าเขาจะไปโฟกัสที่สิ่งอื่นหรือว่าเขาจะไปทำที่สิ่งอื่นก็ช่างในทำไมถึงบอกว่าเป็นตัวคุณเพราะอะไรเพราะว่า10มัน10ไม้อะค่ะเขาไม่ได้ทิ้งเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องในชีวิตเขาไปเลยทุกอย่างเขาจะแบกมันไว้นะเขาเลือกที่จะแบบอยู่เงียบๆอาจจะเงียบกับคุณนะแต่ว่าทางอื่นเขาอาจจะไม่ได้เงียบแต่ว่ามันเป็นลักษณะของคนที่ ถ้ามันมีปัญหาขอเลี่ยงก่อนขอหลบก่อนขอไม่พูดขอไม่คุยก่อนเพราะว่าข้างต้นขึ้นมาขยายเป็นคิงถือเหรียญนั่นเองนะคะเขาก็แบบพยายามหลบเลี่ยงปัญหาไปก่อนนะคะ อ่ะมาดูแนว ความคิดของเขาหน่อยค่ะว่าเขามีต่อคุณยังไงคะชาวราศีเมถุนพลังงานของคนที่คุณกำลังคิดถึงนะคะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณคะชาวราศีเมถุนคนคนนั้นที่เป็นคู่กรณีของคุณค่ะคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณคะ อัศวินถือถ้วย The Lover อ่ะ The Lover ตัวคุณเลยนะ โอเคเขาคิดยังไง เขาไม่ได้คิดจะปล่อยคุณไปหรอก เขาคิดถึงเรื่องของการกลับมาทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันดีกว่านี้อัศวินถือถ้วยมันเป็นว่าการมาขอโอกาสการมาพูดคุย The Lover เมถุนราศีคุณเองนะหรืออีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะอยากมาเคลียร์ในเรื่องของกรณีที่หนึ่งเขาอาจจะมาขอโอกาสจากคุณจะมาพูดมาคุยแต่ว่า สี่ถ้วยอ่ะสี่เหรียญขออภัยสี่เหรียญอ่ะยังไม่รู้จะทำยังไงยังอยากจะนั่งคิดก่อนยังอยากจะพิจารณาก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาควรแก้ไขยังไงในกรณีที่สองเขาอาจจะอยากเข้ามาพูดสำหรับคนที่มีมือที่สามนะเพราะ The Lover มันเป็นรักทางเลือกแล้วสี่เหรียญนะมันแปลว่าไม่อยากปล่อยอะไรไปเลยนะไม่อยากปล่อยอะไรไปเลยฉะนั้นเขาอยากจะกลับมาพูดเรื่องนี้แต่ก็เป็นในลักษณะพูดที่แบบเขารู้สึกว่า คุณคงไม่ยอมคุณคงไม่ยอมหรือการเคลียร์ครั้งเนี้ยเขาจะจัดการยังไงได้นะคะก็คือยังคิดอยู่ยังหาเหตุและผลอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณนั่นเองนะยังคงรู้สึก The Lover มันก็แปลว่ารักด้วยนะแต่มันเป็นรักที่ ต้องหาทางเลือกต้องจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะอย่างนั้นแหละแต่ถามว่าจัดการได้ไหมเขายังเหมือน ยังเสียดายกับสิ่งที่เขาจะต้องไปแลกหรือต้องไปพูดคุยกับคุณเนี่ยมันจะต้องมีบางอย่างที่มันต้องสูญเสียไปหรือว่าแลกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละมันเป็นความรู้สึกว่า เขายังไม่อยากจะทำตรงนี้นะคะยังไม่อยากจะกลับมาพูดอะไรตอนนี้ก็คือนั่นแหละเป็นแนวโน้มที่เขาถึงได้เงียบนะขอดูหน่อยค่ะแล้วคุณล่ะ ความรู้สึกของคุณล่ะชาวราศีเมถุนที่มีต่อเขาจริงๆแล้วอะวันนี้คุณรู้สึกยังไงนะคะถึงแม้จะบอกว่า รู้สึกว่าบ้านมันคลอนแคลนง่อนแง่นมันอยู่กันแล้วมันความสัมพันธ์มันคลอนแคลนง่อนแง่นมันอยู่กันแล้ว มันทุกข์มากกว่าสุขมองไม่เห็นอนาคตเนี่ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณยังรู้สึกยังไงบ้างกับเขาค่ะคิงถือไม้สั่งกระต่ายนะสั่งกระต่ายแบบ โอ้ยนะหาทางออกก่อนนะขอขยายเพิ่มไปก่อนนะคะ The Sun แล้วก็สี่ถ้วย คุณรู้สึกว่าที่คุณบอกว่าสังกระต่ายหรือไพ่มันบอกเนี่ยบอกว่า มันยากแล้วอ่ะมันเหมือนไม้แก่ดัดยากแล้วอะค่ะถึงแม้ว่าคุณเขากลับมาแล้วมันเป็นความสุขก็จริงอ่ะมันเป็น The Sun อะนะมันเหมือนได้เริ่มใหม่ก็จริงอ่ะแต่สุดท้ายมันจะมาเป็นสี่ถ้วยก็คือ กลับมาเป็นแบบเดิมการขอโอกาสซ้ำๆการทำอะไรที่ในรูปแบบซ้ำๆไม่ใช่คุณไม่รักเขานะแต่คุณเบื่อกับการเป็นแบบนี้เพราะว่าอย่างคิงถือไม้อะไม้มันแปลว่า การงานเนาะแต่ว่าไม้จริงๆไม้คิงเนี่ยมันแปลว่าไม้ที่ระดับสูงละมันก็เหมือนไม้แก่นั่นแหละค่ะ ไม้แก่ที่ดัดยากอะคุณเห็นมาเยอะแล้วอะกับการกระทำของเขาอะ The Sun มันตามมาด้วย The Sun มันก็แปลว่าความสุขนั่นแหละ ความสุขที่เริ่มต้นใหม่แต่มันเป็นสี่ถ้วยมีสีมันก็เลยเป็นความสุขที่วนซ้ำอะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงสักเท่าไหร่ค่ะนะคะ นั่นคือความรู้สึกของคุณนะคะอ่ะมาดูกัน มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยค่ะชาวราศีเมถุนแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยค่ะประจำวันที่1ถึง15 เมษายน 2567นะคะจะ66อีกแล้วนะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะครูไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะก็ทำคลิปสดแล้วก็เอาลงเลยนะคะเอาลงเลยนะคะก็จะเป็นประมาณว่า นะคะ ผิดก็คือผิดเลยอะค่ะแต่ว่า ก็ให้อภัยกันเนาะ มาดูนะคะมาดูนะ เป็นคนที่หัวโบราณนิดนึงตัดต่อคลิปไม่เป็นนะคะหรือว่าไม่มีคนช่วยเลยบางที มันจุกจิกก็ไม่ค่อยอยากจะทำนะคะตามนี้แหละเนาะโอเคค่ะมาดูนะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณชาวราศีเมถุนประจำครึ่งเดือนแรกเดือนเมษาค่ะ The Star มาอีกแล้วนะ The Chariot ค่ะแล้วก็7ดาบ8ถ้วย Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้นแปลว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดทุกอย่างมันจะเป็นไปในรูปแบบ ถ้าคุณตั้งใจที่จะหันมาคุยกันวงล้อแห่งโชคชะตามันบอกว่ามันก็จะเกิดในแนวที่มันแบบ ไปในรูปแบบที่ มันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ถ้ามองจากตรงเนี้ย ถ้าวงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้นมันแปลว่าสิ่งที่พวกคุณเจออ่ะ มันคือสิ่งที่มันต้องเกิดมันเปลี่ยนแปลงอะไรค่อนข้างที่จะ ด้วยตัวเราเองอ่ะมันค่อนข้างยากคุณอ่ะพยายามจะเปลี่ยนแปลง The Star นะคุณคิดว่าจะฟื้นฟูทุกอย่างปรับทุกอย่างให้มันค่อยๆดีขึ้นนะคะ เรื่อง ระหว่างกลางของพวกคุณอ่ะมันจริงๆอ่ะมันก็มีคำว่า The Chariot มีชาว กรกฎก็ได้นะคะหรือว่าจะมองว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกทหารนะคะหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับหรือว่าเป็นชาวต่างชาติ มองอย่างหนึ่งก็เป็นพวกที่ทำงานด้านการเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่ไปนู่นมานี่อยู่เรื่อยๆค่ะนั่นแหละคือ The Chariot เนาะทีเนี้ยไพ่บอกว่าระหว่างกลางของพวกคุณ The Chariot มันก็คือ มีความห่างได้ด้วยมีความห่างกันหรือว่ามีความมีอีโก้มีความเย่อหยิ่งในรูปแบบที่ต่างคนต่างมีแต่มองอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะมองอีกอย่างหนึ่งเลยมันก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเจอหรือว่าอยากจะเข้ามาเดินทางมาเจอหรือว่ามาเคลียร์กันแต่ด้วยความที่คู่กรณีของคุณอะพลังงานอะมันสลับกันได้นะคะคุณก็ดูเอาเนาะว่าคุณอยู่ในฝั่งไหนแล้วกันมันบอกว่าเขาเป็นเจ็ดดาบอะเหมือนสิ่งที่เขาทำไว้เบื้องหลังอะมันค่อนข้างเยอะแล้วมันตามกระทบเขาตอนเนี้ยเขาเลยปล่อยให้มันเป็น Wheel of Fortune ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลาตามโชคชะตาแล้วกันนะฮะเขารู้ในสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติเขาเคยทำกับคุณฉะนั้นคุณน่ะจะรู้สึกว่า คุณก็พยายามจะปรับจะเปลี่ยนแล้วนะ แต่เขาอะไม่ขยับทำอะไรเลยมันจะกลายเป็นว่าคุณน่ะจะแบบล้าแล้วก็ค่อยๆถอยหลังค่อยๆเงียบหายไปอะค่ะแล้วก็ไปการที่คุณจะไปฟื้นฟูมันก็แปลว่าคุณอาจจะไปฟื้นฟูอย่างอื่นไปโฟกัสอย่างอื่นเลยในช่วงเดือนต้นเดือนนะคุณเหมือนกับเบื่อเพราะว่าเขาเองก็รู้ว่าเขาทำผิดหรือว่าเขาทำอะไรลับหลังมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งฉะนั้น เขาก็เลยจะปล่อยให้มันนิ่งไปก่อนแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันค่อยๆดำเนินไปเขาอาจจะทำแบบนี้บ่อยแล้วก็ได้เพราะว่ามันเป็นเจ็ดดาบอะเนาะจะทำแบบนี้บ่อยแล้วก็ได้ขอรอให้เรื่องมันเงียบเงียบเงียบแล้วก็ค่อยเปลี่ยนแปลงแต่ตอนนี้คือยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะก็คือเขาแบบระหว่างกลางอ่ะมันเป็น The Chariot ถ้าเดินทางมาเจอกันมันจะต้องมีเหตุและผลต้องพูดคุยกันฉะนั้น เขายังไม่อยากทำนะยังรู้ว่าความผิดของตัวเองอ่ะมันเยอะอยู่นะคะหรือว่าทำแบบนี้มันซ้ำๆแล้วก็จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะคะอ่ะมาดูนะคะไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีเมถุนแล้วก็คู่กรณีนะคะชาวราศีเมถุนนะคะควรรู้ควรทราบอะไรคะ สลับกันได้นะคะดูเป็นแค่ guideline อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มานะคะอยากเรียนอ่านไพ่ก็ add ไลน์มาค่ะนะคะมาดูกันค่ะราคาค่าครูอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะราคาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยค่ะตั้งแต่ดูดวงมาใหม่ๆก็ราคาเดิมค่ะนะครูไม่เปลี่ยนแปลงเนาะก็ยังทำอย่างนี้ไปก่อนนะคะอ่ะมาดูกันค่ะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำหน่อยค่ะ Devil นะคะ Devil การตัดกันไม่ขาดค่ะแต่โอ้โหแปดดาบมาอีกแล้วเอาแปดถ้วยมาอีกแล้วเนาะเมื่อกี้คุณก็ได้แปดถ้วยเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์เขาบอกว่าตัดกันไม่ขาดหรอกเพราะว่าพวกคุณน่ะมันยังมีกรรมต่อกันเห็นไหมอันนี้คล้องคออันนี้มัดขานะคะ Devil คล้องคอไว้เลยนะอันนี้ก็มัดขาห้อยหัวไว้ทั้งที่คุณรู้ทุกอย่างค่ะแต่คุณจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะเมื่อกี้แปดถ้วยที่บอกนะ คุณก็จะถอยออกมาคือถอยออกมาอย่างเงียบๆถอยออกมาแบบต่างคนต่างเงียบทั้งที่ยังตัดกันไม่ได้เพราะว่าอะไรอาจจะเป็นช่วงเวลาของ ดวงของกรรมส่งผลอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นบางคนเป็นคู่กรรมค่ะมาทำให้กันทุกข์มาทำให้กันทรมานแต่ก็ตัดกันไม่ได้พอคิดจะตัดกันก็กลับมาด้วยความแบบยังเสียดายยังคิดถึงแต่พออยู่ด้วยไปดีๆก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรฉะนั้นไพ่บอกคุณว่านะ มันเป็นกรรมอะนะฉะนั้น ถ้าเราไม่ไปทุกข์กับมันเราไม่ไปใส่ใจกับมันมันก็จะอยู่ได้ฉะนั้นเพราะว่าไพ่ลายเนี้ยคืออย่างเงี้ย ห้อยหัวเลยนะ คืออยู่นิ่งๆแล้วกันนะคะคุณทำอะไรไม่ได้บางคนนะอย่างไพ่เนี้ยขึ้นมาก็แนะนำเลยค่ะครูก็แนะนำนะคะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินั่งสมาธิคือจะเป็นอันดับแรกเลยเห็นไหมถ้าเราพลิกขึ้นมานะมีแสงออกจากหัวแปลว่าสติสมาธิเกิดขึ้นนะฉะนั้น ก็นั่งสมาธิปล่อยเรื่องราวค่อยๆผ่านไปค่ะนะฉะนั้นคุณยังแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้นะชาวราศีเมถุนนะ เดี๋ยวขอเซียมซีอี้จริงนะคะเซียมซีอี้จริงเพิ่มให้กับ ชาวราศีเมถุนหน่อยค่ะนะพลังงานจะบอกอะไรนะใบที่76ค่ะนะเดินภูเขาที่มีหมอกหนา จะเดินตามผู้นำทางเนี่ยฉะนั้นเวลาทำอะไรอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรสตินะ ถ้าอย่างเนี้ยมันแปลว่าสติให้นำความคิดคุณแล้วกันนะจะทำอะไรก็คิดก่อนจะพูดอะไรก็คิดก่อนในความสัมพันธ์ของพวกคุณตั้งแต่แรกที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนกับ คนที่เอาแต่ใจมีคนหนึ่งเอาแต่ใจอีกคนหนึ่งก็ใช้ความอดทนฉะนั้น ก็ถ้าคุณเป็นฝั่งที่อยู่ในความอดทนมันก็ดีค่ะแต่ว่าอดทนมากๆมันก็ทุกข์กันเนาะฉะนั้นจะทำอะไรจะอยู่ต่อจะไปต่อก็ต้องใช้สติค่ะการนำทางของคุณมันคือคุณนะมีประสบการณ์ผู้นำทางก็คือประสบการณ์ของคุณนั่นแหละที่คุณผ่านมันมาแล้วคุณก็มองว่ามันแก้ได้ไหมมันแก้ไม่ได้มันแก้ไม่ได้ไปทางนี้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนทางนะฉะนั้นสติของคุณนั่นแหละค่ะจะเป็นการนำทางให้กับคุณนะชาวราศีเมถุนขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าอยากดูดวงส่วนตัวอย่าลืมแอดไลน์มาค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ